พะเยาฮือฮา น้ำซับน้ำจำเขียวมรกตกลางหมู่บ้าน งดงามราวภาพวาด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พบแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติสุดอันซีนแห่งใหม่ในพะเยา แหล่งน้ำซับน้ำจำ ป่าน้ำจำ ตำบลจำปาหวาย อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ที่จะเป็นจุดหมายใหม่ที่นักท่องเที่ยวต้องไม่พลาด ด้วยผืนน้ำขนาดกว้างสีเขียวใส ราวมรกตสะท้อนแสงกลางป่าที่อุดมสมบูรณ์ เหมือนหลุดออกมาจากภาพวาด ซึ่งบ่อน้ำซับน้ำจำธรรมชาติบริเวณนี้ จะมีน้ำไหลซึมตลอดปีไม่เคยแห้ง แม้ในหน้าแล้ง ความใสเย็นของสายน้ำมองเห็นตัวปลาแหวกว่ายได้ชัดเจน กลายเป็นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตชาวบ้าน 13 หมู่บ้าน ทั้งด้านเกษตรและอุปโภคบริโภค และเวิ้งน้ำบริเวณนั้นกล่าวยังเขียวใสราวมรกต สะท้อนแสงกลางป่า งดงามราวภาพวาดอีกด้วย นายเสงี่ยม จอมพา อายุ 64 ปี ชาวบ้านในพื้นที่ เผยว่า พื้นที่ป่ารอบบ่อน้ำซับน้ำจำขนาดใหญ่หลายสิบไร่นี้ ชาวบ้านร่วมกันดูแลอนุรักษ์อย่างดี จะหลีกเลี่ยงการสร้างถนนหรืออาคารใดๆ เพื่อคงไว้ซึ่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ นอกจากความงามทางธรรมชาติ ที่นี่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านนิเวศ วัฒนธรรมภูมิปัญญาชุมชน และยังมีน้ำไหลใสเย็นราวกับสระมรกต เป็นสมบัติล้ำค่าของหมู่บ้าน และเป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงกว่า 13 หมู่บ้านในพื้นที่ เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้สัมผัส ท่ามกลางความเขียวใสของน้ำซับน้ำจำ สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งธรรมชาติ ที่มีน้ำเขียวใสราวมรกตที่ซ่อนอยู่กลางหมู่บ้าน
บ้านร่องเข็มครับ
ร่องเข็ม ครับ
หมู่ 6 น้ำนี่มันจะใสสะอาดเลยครับ
ครับ
มันจะออกตลอด ตลอดแล้งตลอดพรรษาเลย
ครับ
ออก มันมีแห้ง
ครับ
เพราะว่าหมู่บ้านใจ๊ปลูกใจ๊หยังได้หมด มันมีแห้งเลยนี่ครับ 100 กว่าไร่ครับ
100 กว่าไร่นะครับ ครับ เป็นพื้นที่ป่า
เป็นป่า ป่าชุมชนเลย
ครับ
ป่าจุ่มเย็น ดินย่ำไหนก็จะลู่ลมหมด
ครับ
น้ำมันถึงบ่แห้งขาด มันถึงไหลในนั้นน่ะ
ครับ
คุ้มให้ 13 หมู่บ้านได้หมดเลย